ือก่อนอ่อนนั้นมีหมู่วานเล็กๆอ่อนตีหนึง่งมียิ้มเถินลึกหลวงในว้ในหมู่วานเขาในมีลุงอยู่ก้อนหนึ่งจือลุงยาลุงยาในป็่นมูซอืออันลีเถินกัดแขนก้อนหนึ่งมันใกล้ๆเข้ากับในเถินลึกหลวงในเสกว่าหาโตเถินโตเคอมาขายเลี้ยงต้องมันอยู่กว่ามีอยู่วันหนึ่งมันเข้ากับเหลียนในเถินลึกหลวงในแทงได้กัดทุบแันแมนยาจือลำลงตัวหนึ่งผ่างหางมันก่อแอบหายนาตามันก่อแหลงจางอาลุงยาก่อจังไรยุกกองมันขึ้นมาเสียยื้อใส่กําเหลือ หมากมันโกดธเอใส่ซสื้อนั่นอยู่อ่ำหันมันเจ็บสีอีต้นไหวด้วยนาลุงยาสีเลียนเขาเทินกว่าอยู่ถึงมากกลางขึ้นลึกึ้นหนึ่งในหมู่วานเขานา้นได้ทบหันเมญยาลองหลักลลยไหวมีก้นหันเหมือนหนังเงาสือมาไปเรียนในหมู่วานเขากูคืนกวนในหมู่วานเขาก่อและหายลลยกว่าคำโกโก้ก้นวานก้นสวนเขาก่ออ่อนกันกูฮ่เติเต้นั่นขยาวเลือเขาหยุมยำว่าอันมากเก้าเขาอยู่ย่มตาเหลียวในเป็นสือสมิงหรือสมิงในพวกกลางวันมันเต็บ เปลี่ยนกนพปกกลางขึ้นซ้ำเตเป็นซืือนาลีโกเจอเมียวในปอมันอ่ำมีลองแป้งจังต่อภายในมันเตะอ่ำมากเก้าภผยมือลุงยาไล่ฮู้ข่าวยาโกยิ้นพิเตแต่อันมันไล่ยื้อเสือตัวนั่นกว่าลุงยาโกตื้นยุ่มยำว่าอันมากเก้าก้นวันก้นสนอยู่ย้ำตะเหลียวในเป็นซืือตัวนั่นกวยมันจังเข้ากันในเถินลึกหลงนั่นคืนตอนตาเตกว่าจอมหาซืือตัวนั่นตาเตกว่าแก้ไขอันมันไล่เฮ็ดพิดกว่าปอกในมันไปเข้ากันในเถินลึกหล งอันในลึกหลือสีมืออ่อนตางแต่ไรเข้ากัดทบหันแมนยามเมท่าอยู่ก้อนหนึ่งอันอยู่เศร้าไววในเถินลึกหลวงอันในมือลุงยาราลาดหนี้ลองตางตีเมท่านั้นยาวกอผู้ไรกัมเดียววา่าเสืออนันลุงยายืนนานเป็นก้นอันถูกคาแฮมตายในเถินในไวัวยันลองแป้งจังมันนาแห้งหนาแลจังไรเย็นเปลี่ยนเนสือสมิงเอหน้ามเมทาลกอจังเอาโคสองปันลุงยาตอนตาเตกเกตเคตัวมันเสีอลาดเหนี่ลอกไรเกไขมันแทงอยู่มือเมื่อทบหัน ซื้อเย้่ตัดกัมยอมตังพิดขึ้นตีมันสี กองเมื่อนั่นก่อเอาทีมแปดไผ่นามันนั่นแลดาดว่าตเตอ่าเฮ็ดให้โตเจอเผยแทงยาวถึงมากางขึ้นลึกคืนหนึ่งตีในปาเธอนานลุงย่าไรทุบหันซื้อตัวนั่นแทงมันก่อจังคุบเขา่าหัวมือไวซื้อตัวนั่นสามกำยาวเจอเตือนวันก่อ้องแสนเสียงป๊ดเตรียมโหยเตรียมลอยกว่าเสงไว้สีน,นั่นซื้อสมิงนั่นก่อและหาไลายกัจอมล้มอยู่ขยาวเตเอาวันนั่นมาหมู่วันเขาก่อมีเพ่เขียนสัง่งไม่ยากเก้าเขาแทงยาวอูจอมก,กันกว่ามวนมวนเซ่อเซ่อก เป็นลุงยากเี็บตัดเส้นใจเฮ็ดมูซเถื่อนเขาเ้าคือกว่าแทงขยาวอับปมอันในก่อสอนให้เฮ้าหูวา่าการตีเฮ้าเฮ็ดพิษเยาเสีขึ้นย่อมตั้งพิดน,นั่นอ่ำใจลองดีอา